สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และแน่นอนครับการพิสูจน์ของเราในวันนี้นะครับ เห็นน้ำยาล้างห้องน้ำแบบนี้ และตะปูขึ้นสนิมแบบนี้ ก็เป็นเรื่องคล้ายๆเดิมนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอหนึ่งเกี่ยวกับการพิสูจน์ว่าอะไรสามารถขจัดสนิมออกจากตะปูได้นะครับ ซึ่งในครั้งนั้นนะครับผมใช้น้ำทั้งสี่อย่างนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูคลิปนั้นก็กดที่มุมขวาบนได้นะครับ ผมได้ให้ลิงก์ไว้หรือไม่งั้นก็ตอนท้ายคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับว่าคลิปนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผลการทดลองในครั้งนั้นนะครับมันเกินคาดนะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำไม่ใช่แค่ขจัดสนิมออกจากตะปูได้นะครับ แต่ทำให้ตะปูนี่เกือบจะหายไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าส่วนหัวมันนี่แทบหายไปเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันแรกนี่คือตะปูที่แช่น้ำยาล้างห้องน้ำทิ้งไว้สองวันนะครับ ส่วนอันนี้คือตะปูสนิมอันใหม่นะ เห็นไหมครับ เห็นสังเกตเห็นได้ว่าตรงหัวเห็นไหมครับ อันที่แช่น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยแทบจะหายไปแล้วนะครับ ซึ่งพอผมเห็นผมนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็คิดว่าไม่แน่นะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยอาจจะสามารถละลายตะปูให้หายไปเลยก็ได้นะครับ โอ้ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับ ผมจะมาพิสูจน์ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำจะสามารถละลายตะปูให้หายไปได้เลยจริง ๆ หรือเปล่านะครับโดยการทดลองนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ ผมก็จะเอาตะปูที่ขึ้นสนิมนะครับ แต่อันใหม่นะครับไม่ใช่อันเดิม อันนี้คืออันเก่าครับ ผมจะเอาตะปูที่ขึ้นสนิมอันใหม่นี้นะครับแช่ในน้ำยาล้างห้องน้ำครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลากี่วันนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ ผมก็มาพิสูจน์พร้อมกันกับเพื่อนๆให้ดูตอนนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแช่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่มีกำหนดการครับ แล้วก็เพื่อเป็นการดูด้วยเหมือนกันว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงผมก็จะมาดูแทบจะทุกวันนะครับ แล้วก็มาถ่ายเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละวันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ นี่ครับตะปูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตะปูแช่อยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ คือมันจะยังไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรครับ เหมือนแช่ไว้เฉยๆนะครับ แต่ทิ้งไว้สักพักมันจะเกิดเป็นฟองฟูขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็รอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมจะแช่มันทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ผมไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่วันนะครับ แต่ยังไงผมก็จะมาถ่ายเพื่อนๆดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามมาดูให้บ่อยที่สุดละกันนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยจะสามารถละลายตะปูนี้หายไปได้เลยหรือเปล่า หรือว่ามันไม่สามารถทำได้นะครับ หรือถ้าทำได้ใช้เวลากี่วันนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สองวันผ่านไปแล้วนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดๆมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ตัวสนิมครับ กลับเป็นตัวน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้าใสๆสดๆนะครับ ตอนนี้มันออกขุ่นๆจางๆ บอกไงไม่ถูกครับ ออกไปทางโทนเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่ใต้ก้นแก้วนี่นะครับ มันจะมีเป็นเศษผงแดงๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเศษของสนิมนะครับ หล่นอยู่นะครับ ส่วนตัวตะปูนี่นะครับ ผมมองจากตรงนี้มันไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าผมดูสีมันออกเป็นสีดำไปแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มันเป็นสนิมมันก็จะออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันดูเป็นสีดำไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเท่ากับในวิดีโอเก่าของผมนะครับสองวันนี้มันก็เรียกได้ว่ากัดกร่อนไปพอสมควรแล้วนะครับอืมยังไงก็รอดูต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม
มีเรื่องจะสารภาพครับ คือที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปนะครับว่าผมจะมาดูตะปูนี้เรื่อยๆประจำเรื่อยๆนะครับผมลืมครับพอผมอัดตอนเริ่มต้นที่ผมเอาตะปูหย่อนลงไปในน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผมก็มาดูอีกครั้งเดียวแล้วผมก็ลืมไปเลยครับจากวันนั้นที่อัดไปนะครับตอนนี้มันผ่านมาเป็นเวลาสามเดือนแล้วนะครับซึ่งมันนานมากๆเลยนะครับแล้วพอดีวันนี้ผมก็ดันคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยผมเคยอัดเทปเกี่ยวกับเอาตะปูแช่ในน้ำยาล้างห้องน้ำไว้นี่หว่าโอ้ตายตายตายลืมลืมผมเลยไปเปิดดูครับมันก็ไม่น่าเชื่อครับผมพูดอย่างนี้เพื่อนๆอยากรู้แน่นอนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพากล้องและเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับให้ดูแบบจริงๆจังๆแบบเป็นเรียลลิตี้เลยครับอ่าไปดูเลยครับคือตรงนี้บ้านผมจะรกนิดนึงอย่าสนใจครับสนใจที่ตัวตะปูของเราดีกว่านะครับ อ่านี่ครับ มาครับมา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  อืม นี่ครับตรงนี้คือเป็นมันเละรกนิดนึงนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปสนใจครับ นี่ครับ นี่ครับคือที่เก็บตะปูของผมนะครับผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ อ่านี่ครับผมเก็บไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนะครับ อือนี่ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ แทบไม่เห็นตะปูเลยครับ แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นนะครับนี่ครับผมดันวางตะปูที่แช่น้ำยาล้างห้องน้ำไว้ตรงนี้ครับแล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำมันระเหยขึ้นไปอะครับ เนี่ยครับตรงตัวด้ามของกระทะสำรองของผมนะครับมันเหมือนมันมีปัญหาครับมันแบบผุพองผุพองนะครับผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับและตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยครับจริงๆตรงนี้มันเป็นสแตนเลสแบบเงาวับเลยนะครับเนี่ยแล้วดูมันขึ้นเป็นดำๆคล้ายๆกับว่าโดนสารระเหยของน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสนิมตรงนี้มันเป็นสนิมของตะปูหรือเปล่านะครับที่มันระเหยขึ้นมานะครับเพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ตะปูหายไปแล้วครับเหลือแต่เศษซากอยู่ที่พื้นนะครับไงเดี๋ยวผมหยิบออกไปข้างนอกนะครับไปให้ดูเห็นชัดๆที่ไฟแล้วกันนะครับมา เนี่ยดูเห็นไหมครับ สังเกตดูดีนะครับที่พื้นนี่นะครับมันจะเป็นร่องรอยของตะปูเป็นแถบอยู่ครับเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวมองดูจากด้านบนนะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับคือรอยของตะปูครับ คือมันหายไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหลือเชื่อจริงๆเลยนะครับเนี่ยนั่นแหละครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันไปนะครับผมหยิบด้ามของกระทะที่โดนน้ำยาล้างห้องน้ำให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีก็ได้นะครับ นี่นะครับมันเป็นฟองออกมานะครับเนี่ยไม่รู้ว่ามันเสียหายยังไงหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้โหตรงด้ามนี้ผมน่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าอะไรนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการระเหยของน้ำยาล้างห้องน้ำตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นสนิมของตะปูด้วยหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะครับโอ้โหแต่เสียหายเลยครับเสียหายด้ามของกระทะของผมนะครับแต่ยังดีที่มันยังเป็นรูปร่างพอที่จะใช้ได้นะครับพอไปล้างน้ำก็น่าจะใช้ได้ใหม่นะครับส่วนเจ้าตะปูของเรานี่ไม่น่าเชื่อครับมันหายไปเลยจริงๆครับใช้เวลาสามเดือนครับตะปูสามารถหายไปได้จริงๆนะครับคือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันหายไปก่อนที่จะครบสามเดือนหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมลืมครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆอย่างมากๆจริงๆเลยนะครับผมลืมจริงๆครับแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้รู้ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันสามารถละลายตะปูได้จริงๆครับโดยใช้เวลาไม่เกินสามเดือนนะครับยังไงถ้าใครอยากเล่นแผลงๆแบบผมก็เอาไปลองทำครับเอาไปลองทำเลยแล้วมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าคุณใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำให้ตะปูหายไปนะครับของผมนี่ทิ้งไว้สามเดือนครับเหลือแต่ร่องรอยที่พื้นซึ่งน่ากลัวมากนะครับเนี่ยโอ้โห แล้วเราล้างห้องน้ำนี่ถ้ามันกระเด็นโดนแขนโดนขาโอ้โหจะรู้สึกยังไงเนี่ยมันคงน่ากลัวมากๆเลยนะครับพอได้เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกผมอยากจะเอาอย่างอื่นไปแช่น้ำยาล้างห้องน้ำเหลือเกินครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมถามเพื่อนๆดีกว่าครับเพื่อนๆอยากให้ผมเอาอะไรมาแช่น้ำยาล้างห้องน้ำคอมเมนต์บอกผมเลยครับเดี๋ยวผมจะดูว่าอะไรที่มันน่าสนใจผมจะคัดเลือกมาและเอานั้นมาแช่น้ำยาล้างห้องน้ำอีกครับแล้วเรามาดูกันว่าน้ำยาล้างห้องน้ำมันจะสามารถทำให้ของสิ่งนั้นมันละลายหายไปได้เหมือนกับตะปูสิ่งนี้หรือเปล่านะครับ การทดลองวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยนะครับว่าน้ำยาล้างห้องน้ำสามารถละลายตะปูไปได้นั้นเป็นความจริงครับโอ้โหละลายหายไปเลยครับเหลือแต่เศษซากนิดเดียวอยู่ที่พื้นเหมือนเป็นฟอสซิลอยู่ที่ก้นของแก้วนะครับโอ้โหน่ากลัวมากนี่ตับอืมกลิ่นติดมือเลยเนี่ยอี ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอของผมและไม่อยากที่จะพลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับแม่ subscribe อย่างเดียวไม่พอต้องกดปุ่มระฆังข้างๆด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับยังไงวันนี้รายการพิสูจน์ขอลาไปก่อนนะครับจงจำเอาไว้ให้ดีนะครับว่าสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น ไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองหรอกนะครับ สวัสดีครับ